โอ้ยพี่น้อง โอ้ย สิเล่าให้ฟัง จักแม่นโชคจักแม่นซวยแหม ข่อยมาหาหน่อไม้ยังบ่ได้จักหน่อ ข่อยพ้อคนขี้เหล้ามาขอรวยข่อยแหม โอ้ย หัวใจข่อยบ่มีจักเม็ด แถมยังมาขู่ข่อยอีกแหม รวยแล้วห้ามไปบอกไผมันว่า โอ้ย ข่อยก็บ่ยอมคือกัน ข่อยก็บ่ยอมเสียเปรียบมันคือกันแหม ข่อยก็เลยขู่มันว่า เอาเหล้ามาให้กูเดี๋ยวนี้ ซั้นเรื่องนี้กูไปบอกคนแน่นอน มันเลยเอาให้ข่อยนี่พี่น้อง ข่อยสิให้มันรวยง่ายๆ ติ ต้องมีของแลกเปลี่ยน ย่านมันมาอีกแหม มื้ออื่นสงสัยมันสิมาอีกอยู่ อย่าไปบอกไผเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยเอาเหล้ามันมาแล้วแหม ถ้าไปบอกคนย่านคนฮู้จักแหม ย่านมันบ่มาอีก ข่อยไปหาหน่อไม้ต่อก่อนเด้อ